ใน Blox Fruits วันนี้นะครับ เป้าหมายของเราก็คือ กลายร่างเป็น Mammoth ให้ได้นะฮะ ผล Mammoth นั้นเรามีอยู่แล้ว ซึ่ง mastery ยังเป็นศูนย์อยู่นะฮะ ยังไม่ได้ใช้เลย การกลายร่างเป็น Mammoth นั้น น่าจะสามร้อยเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ย คลิกโจมตีไม่ได้เหรอ คลิกโจมตีไม่ได้ด้วยต้องใช้ skill อย่างเดียว แย่แล้วฮะ skill แรกนะครับ Ancient Cutter เป็นการตัด โอ้ Mammoth มาแล้วโอเคกลายร่างเรียบร้อยฮะ จบคลิปแค่นี้ก่อน <laughs> ไม่นับไม่นับไม่นับ เป็นเงาดำอืม นี่ Mammoth ปล่อยพลังไป cooldown ค่อนข้างเร็ว เอาล่ะ เราต้องใช้วิธีเดิมอีกแล้วฮะ ต้องใช้ผลคิซึเนะในการฟาร์มก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็น Mammoth เหมือนเดิม ตีจนกว่าเลือดใกล้จะหมด แล้วค่อยเปลี่ยนผล อืม โอเค เปลี่ยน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 ผลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา มี skill เดียว skill Z อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ออกไป ออกไปหาเลยเหรอ เรียบร้อย ได้เท่าไหร่ ถึงร้อยไหม ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยสิบสาม skill X True Prehistoric Punch เป็นยังไง skill ที่สอง กดชาร์จ ชาร์จได้ฮะ เป็น Mammoth เงาดำอีกแล้ว แล้วก็พุ่งชนโอ้แรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่แต่คลิกไม่ได้ลืมไป <laughs> ไม่มี skill คลิก Colossal Crusher เป็นการบด Mammoth เหมือนกัน บอสตรงนี้ได้เยอะกว่าก็จริงแต่ว่าสู้ค่อนข้างลำบากกว่านะฮะ เพราะว่าบางที spawn อันนี้มาอ่าพญานาคนะฮะ <laughs> spawn มาต้องสู้ทั้งสองตัว แล้วก็โจมตีไกลด้วย โอเค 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 ขอเปลี่ยนผลก่อน เปลี่ยนผลก่อน แป๊บนึง มาเลย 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 เดี๋ยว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 สิ อย่ากวนได้ไหม ไปไหนแล้ว ยังอยู่เออโอเคเรียบร้อย ได้มาอีกเท่าไหร่ร้อยสี่สิบหกได้น้อยมากเลยอะไปโลกที่สามดีกว่าถ้าอย่างนั้น เอาละประตูวาร์ปมา ได้เวลาไปลุยโลกที่สามฮะ ทะเลที่สามอ่า เราต้องมาที่คุกในคอลอสเซียมนะฮะ ข้างล่างนี้ใช่ไหมอือฮึเอายังไม่เปิดนี่ เดี๋ยวนะ ผมดู password มา อันนี้ก่อนใช่ไหม Y กดไม่ได้แฮะ What โอเคครับ ต้องไปรับ quest ก่อน ที่คาเฟ่ตรงนี้ ไปสู้กับ Swan Pirate ก็คือตรงนี้ที่เราเคยสู้ สามสิบ อีก ยี่สิบ ตัว ก็ spawn เร็วอยู่นะ นึกว่าจะนานกว่านี้ ฮะ ได้แล้วเหรอ ครบแล้ว โอเค ทำงานได้ดีมาก ทีนี้สู้กับเจเรมี่อีกแล้วฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ จากตรงนู้นมาตรงนี้ นี่ดีนะที่คิซึเนะวิ่งเร็ว มาเจเรมี่ มาเคลียร์กันให้จบ เปิดด้วยอันนี้เลย อ่าฮะ เราไม่กลัวพลังนายหรอก เราฟาร์มมาเยอะ อะไรอะไรพลังอะไรพลังอะไร พลังอะไรเทเลมี่เรียบร้อย อ่าทัวร์นาเมนต์ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะ ทีนี้ไปปล่อยคนมาจากคุกได้เลย ซึ่งมันจะมีโค้ดอยู่นะฮะ อ่า อันแรกอันนี้ Y แล้วก็อันนี้ นะฮะ Infinite แล้วก็ C C คืออันนี้ Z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  คืออันนี้ Z นะฮะ แล้วก็ M M M อยู่นี่ แล้วก็ N แล้วก็ B ได้ไหม ได้ฮะ รับหมวกนี้ไว้เพื่อเป็นรางวัลที่ช่วยพวกเรา หมวกได้หมวกอะไรมา นี่หมวก Warrior ฮะ Warrior Helmet แต่ไม่เป็นไร ชอบซานต้ามากกว่า แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ฮะ King Redhead ตอนนี้ไม่ค่อยว่างนะเมื่อถึงเลเวลพันห้าค่อยมาคุยนะ ถึงแล้วนี่ไงพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว อ๋อสู้กับดอนสวอนก่อน ดอนสวอนอยู่ไหน ดอนสวอน โอเค เข้าใจแล้ว มันเป็นสอง quest ที่แยกกันนะฮะ ทีนี้ quest หนึ่งที่ต้องทำคือการสู้กับสวอนนะฮะ ซึ่งเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ อ่ะ เราต้องใช้ผลที่มีมูลค่าราคาแพงเป็นการเปิดทางเพื่อเข้าไปสู้กับสวอนนะฮะ ผลที่มีมูลค่าหนึ่งล้านมีผลอะไรบ้างอะมัน pay to win ได้ไหมฮะตรงนี้ ถ้าผมซื้อจากตรงนี้ได้ไหม อืม ซื้อจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะ อ๋อ โอเค ผมต้องมา trade นะฮะ เพื่อหาผลที่มีมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้าน อ่ะ ถ่ายรูปไปหน่อย นานๆจะได้เห็นเป็นผลอย่างนี้สักที ผล Shadow คือให้ผลถูกกว่านี้ก็ได้นะ ล้านหนึ่งแต่ว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่ แต่ว่าจำเป็นต้องให้ เอาไป เยี่ยมไปเลย ทีนี้ไปคุยกับสวอนได้ <laughs> เป็นค่าผ่านทาง อยู่ตรงไหน สวอน มา ได้เวลามาสู้กัน ไม่อยู่ด้วยอีก โอ้โห ไปทะเลที่สามทำไมมันยากอย่างนี้ อืม มา เจอกันหน่อย สวอน เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ลดไปแล้วครึ่งหนึ่งอือ ยังไง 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 อุ้ยทำไมเลือดเต็ม ทำไมเลือดเต็ม ทำไมเลือดเต็ม อืมอืมอืม ทำไมง่ายจัง <laughs> เรียบร้อย ทีนี้ไปคุยกับคนนู้นได้แล้วฮะ ที่คุกตรงนู้น สู้เรียบร้อย ฉันเศร้ามาก ทำไมเหรอ คือลิปอินดรานะฮะ อันนี้คือ developer นะฮะ ให้เราไปสู้กับเขานะฮะ สู้ได้เลยเหรอ โอ้โห ส่งวาร์ปมาเลย สู้กับ developer ของเกม <laughs> เฮ้ย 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 พลังอะไร พลังอะไร เอา skill ไป อย่าโกงนะ แอดมิน อย่าโกงนะ อืม กลายร่างดีกว่า มา What? ฮะ เออ ทำไมไม่เป็นเรา เดี๋ยวสิ อันนี้คือเขาแพ้ใช่ไหม คือเขาแพ้แล้วเราสู้ชนะหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมเพิ่งจะกลายร่างนะ อ้าว สรุปเมื่อกี้คือผมชนะ แต่ว่าเป็น cutscene ที่เขาแพ้ ตรงนี้ใช่ไหม เป็นทางไปทะเลที่สาม มิสเตอร์กัปตัน ครับผม อยากไปทะเลที่สามใช่ไหม ใช่ครับ เย้ ในที่สุดก็มาถึงทะเลที่สามฮะ เป็นครั้งแรกที่มา โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยเมื่อกี้ กว่าจะทำ quest หมด ได้ข่าวว่าทะเลนี้นั้น เค้กแลนด์อยู่ตรงนี้ เกาะนี้ใช่ไหม ที่มีบิ๊กมาม่าอยู่ ที่เขามาฟาร์มกัน น่าจะเป็นข้างบน เลเวลพันห้านะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่า ขอลองดูก่อน อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเคครับ Big Mom นะฮะ Big Mama อยู่ตรงนี้ Cake Queen ยังไม่ spawn spawn มาเลยครับ เอาละ ได้เวลา ได้เวลา <laughs> ได้เวลาลอง ลองดู หลบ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  โอ้โห เลือด สู้ยากแฮะ หลบก่อน โอ้โห โดนจนได้ อืม สีเหลืองละ สีเหลืองละ ปัญหาคือตอนที่เป็น Mammoth นี่แหละ จะเอาอะไรสู้ โอ้ย ปล่อยไฟด้วย อืม อือฮึ โอเค โอเค ประมาณนี้ก่อน ทางออก ทางออกอยู่ไหน ทางออก ทางออก ออกก่อนครับ ออกก่อน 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 ประตูออกไม่มีหรอ ออกตรงนี้ ตรงนี้ มา Mammoth Mammoth อืม โอ้ โอ้โห ร้อยแปดสิบหก ไปเก็บหางด้วย เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ โอ้โห ได้เยอะมาก เออ ฟาร์มง่ายดีแฮะ พี่ขอหางหน่อยพี่ อืม อือ อย่างอีก อือ ตกแมปอีกแล้วเหรอ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน <laughs> มายืนอะไรตรงนี้ โอเค โอ้โห สู้ลำบากจริงๆ สองร้อยสิบห้าฮะ ได้มาอีกหนึ่ง skill ครับ เออ เหยียบไปเลย อือ เป็นไง กวนดีนะ กวนดีนะพวกนาย เป็นท่าแบบจู่โจมแบบพุ่งไปหมดเลยอ่ะ ค่อนข้างแรงฮะ แตมพิษ อืม โอเคครับ ถึงไหมห้าสิบไม่ถึง สองร้อยสามสิบสี่ ไปไหน ไปไหน หายไปไหนอีกแล้ว โอ้โห ข้างบน <laughs> โอเค กลับมาตรงนี้ ทำไมทำที่สู้ยากจังเลยเฮ้ย เออ หลบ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  เออ โอ้ ได้ดาบด้วย สองร้อยห้าสิบสอง ได้ดาบใหม่มา Legendary เลยฮะ โอเค เอาไว้ก่อน มา รอบนี้แหละ ได้กลายเป็น Mammoth แน่นอนเออ ยังอีก อือ ยัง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  อยู่ไหน อยู่ข้างนอก อ่ะฮะ เรียบร้อยสามร้อยแล้ว <laughs> เอาละฮะได้เวลา กลายร่างเป็น Mammoth หนึ่ง สอง สาม โอ้อย่างเท่ นี่เกราะสวยมากฮะ นี่กระโดดได้ด้วยเป็นไง ตัวใหญ่กระโดดแรงเหยียบได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเดินช้ามากฮะ เดินเดินช้าเดินช้าแต่เหยียบได้ใช่ไหมกระทืบ อืมมี damage มี damage ตีไม่ได้อ๋อตีได้ตีได้ ฟันงวงฟาดงาได้อืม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  อืม อืมอืมอืมตัวเล็กนิดเดียวนะนาย ไหนลอง skill สิ skill Z เป็นยังไงเปลี่ยนไหม โอ้ปล่อยพลังแทนฮะไม่ต้องกลายร่างเป็นสีดำ skill ที่สอง พุ่งชน พุ่งชนเต็มแรง skill ที่สาม พุ่งชนแล้วก็ เหมือนจับมาสะบัด พุ่งชนแล้วจับมาสะบัดข้อเสียคือเดินช้า <laughs> เดินช้ามาก เอาไว้เอาไว้เอาไว้ อืมเออเฮ้ยนี่ทุบทุบลงพื้นแล้วก็ตีซ้ำตีซ้ำ อืม Stampede อันสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยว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 มันชาร์จได้ใช่ไหม อ๋อวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งได้เรื่อยๆวิ่งได้เรื่อยๆ <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ เออเอาสิ มาสิ โอ้โห คือไม่โดน damage ด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อโดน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 เลือดเราลดเลือดเราลดนึกว่ากัน damage ได้อ้าว โถ่เอ้ย อันนี้ก็ชาร์จได้เล็งได้นะฮะ skill แรก แล้วก็ปล่อยไป skill ที่สองก็ชาร์จได้เหมือนกัน แล้วก็พุ่งมาชน skill ที่สามก็ชาร์จได้เหมือนกันเพื่อเป็นการเล็ง อันนี้ชนแล้วก็เหวี่ยงลงมา แล้วก็วิ่งเมื่อกี้เป็นการชาร์จอยู่แล้ว วิ่งบนน้ำได้ไหมโอ้ยวิ่งบนน้ำไม่ได้อ่ะ อ่ะจริงๆก็เร็วกว่าปกตินะพอมาถึงโลกนี้ เมื่อก่อนนี้กว่าจะได้สามร้อยนะฮะโอ้โหเป็นวันเป็นวัน เอาละครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ